เอาละครับกลับเข้ามาในช่วงที่สองของเนชั่นทันข่าวค่ำนะครับเราไปติดตามสถานการณ์สู้รบที่ประเทศเมียนมานะครับซึ่งล่าสุดมีรายงานเข้ามานะครับว่ากองกำลังฝ่ายต่อต้านนั้นสามารถเข้ายึดเมียวดีได้แบบเบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับมีรายงานเข้ามาล่าสุดนะครับตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้กองกำลังผสมต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมานำโดย เค เอ็น แอล เอ เค เอ็น ยู บี จี เอฟ กับ พี ดี เอฟ สามารถยึดค่ายผาซองฐานทหารกองพัน สองเจ็ดห้า กองทัพเมียนมาในเมืองวีดีได้สำเร็จแล้วนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ปะทะกันอย่างหนักตลอดทั้งวันจนกระทั่งถึงช่วง ยี่สิบนาฬิกานะครับได้ยิงเสียงปืนเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวโดยจุดที่ปะทะกันอยู่ห่างจากชายแดนแม่สอดประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับกำลังเสริมจากฝ่ายทหารเมียนมาได้มาสนับสนุนถูกสกัดกั้นกลางทางเมียวดีจนกระทั่งฝ่ายต่อต้านสามารถเข้ายึดฐานปฏิบัติการได้ในช่วง สี่ทุ่มนะครับต่อมาเที่ยงคืน สี่สิบ นาทีทหารค่ายผาซองประมาณ สองร้อย นายถอนกำลังออกจากที่ตั้งหน่วยเดินทางมุ่งหน้ามายังด้านทิศเหนือของสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองฝั่งของเมียนมานะครับตรงกันข้ามบ้านวังตะเคียนใต้ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจากนั้นประมาณตีห้ากองกำลังกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมานำกำลังเข้ายึดพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสำหรับกองพันค่ายผาซองฐานสองเจ็ดห้าที่ถูกกองกำลังผสมโจมตีเมื่อวานนี้จนแตกพ่ายไปเลยนะครับเนื่องจากกองกำลังสามฝ่ายใช้โดรนติดอาวุธเข้าไปทิ้งระเบิดหลังจากนั้นกองกำลังกะเหรี่ยงก็เข้าไปบุกยึดฐานสองเจ็ดห้าทำให้ทัพทหารของเมียนมาต่างหนีทัพออกมาที่บริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่สองเพื่อจะขอลี้ภัยข้ามแดนมายังฝั่งของประเทศไทยนะครับสำหรับค่ายผาซองกองพันสองเจ็ดห้าถือว่าเป็นกองพันใหญ่แห่งสุดท้ายที่ทหารเมียนมารักษาเอาไว้ได้ซึ่งทางกองทัพทหารเมียนมาสั่งให้รักษาการเอาไว้ให้ได้ทั้งยังส่งเครื่องบินแบบ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า มาโจมตีทางอากาศอีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามหลังจากยึดฐานสองเจ็ดห้าได้สำเร็จยังรอการประกาศชัยชนะอย่างเป็นทางการและปักธงชาติกะเหรี่ยงเพื่อประกาศชัยชนะซ้ำเข้าไปนะครับรวมถึงจับตาท่าทีของรัฐบาลทหารเมียนมาที่จะเดินหน้าในการใช้ยุทโธปกรณ์เครื่องบินรบมากอบกู้เมียวดีคืนจากกองกำลังฝ่ายต่อต้านด้วยหรือไม่ขณะเดียวกันทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรนำกำลังพลลาดตระเวนดูแลความสงบเรียบร้อยพื้นที่แนวชายแดนบริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่สองหลังจากมีรายงานนะครับว่าทหารของเมียนมาสองร้อยนายอาจจะขอลี้ภัยเข้ามาในฝั่งของประเทศไทยโดยชุดเฉพาะกิจราชมนูได้ใช้ฮัมวี่ลาดตระเวนกว่าสิบคันเลยนะครับจอดบริเวณริมน้ำเมยพรมแดนกั้นกลางระหว่างไทยกับเมียนมาใต้สะพานมิตรภาพแห่งที่สองและบริเวณทางออกด้านสะพานมิตรภาพแห่งที่สองพร้อมกับอาวุธรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นตามมานะครับนักข่าวชาวเมียนมาซึ่งอยู่ฝั่งประเทศไทยที่สามารถติดต่อกับแหล่งข่าวฝั่งของประเทศตัวเองได้นะครับได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเนชั่นทีวีว่าหลังจากค่ายผาซองถูกตีแตกได้มีผู้บัญชาการทหาร สี่สิบสี่ นายพลอาวุโส ราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบนายพยายามเจรจาขอลี้ภัยเข้ามาในฝั่งของประเทศไทยแต่ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับทหารกลุ่มนี้จึงไปหลบที่เมืองช่วยก๊กโกเมืองใหม่อาณาจักรจีนส่วนการสื่อสารภายในเวดีพบว่าฝ่ายต่อต้านได้ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตในเมียวดีทำให้ติดต่อกันยากลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับในเบื้องต้นมีรายงานด้วยนะครับว่าการเจรจานั้นประสบความสำเร็จยินยอมให้กลุ่มของทหารเข้ามาลี้ภัยได้แต่ปรากฏว่ารัฐบาลเมียนมาจะส่งกองกำลังเสริมจากเนวปิดอเข้ามาในเมียวดีจึงทำให้ทหารจากค่ายผาซองสองร้อยนายตัดสินใจยังไม่ขอลี้ภัยเข้ามาพักพิงในประเทศไทยของเรานะครับนอกจากนี้รัฐบาลทหารของเมียนมาประกาศให้ประชาชนหาพื้นที่ปลอดภัยออกจากพื้นที่ภายในสามวันเพราะจะมีปฏิบัติการยึดเมืองเมียวดีกลับคืนมานะครับทำให้ชาวเมืองเมียวดีเมียนมาแห่ทะลักออกมาบริเวณด้านหน้าด่านพรมแดนแม่สอดทั้งเดินทางด้วยรถยนต์เดินทางด้วยเท้าทำให้บริเวณด่านแม่สอดเป็นไปด้วยความ หนาแน่นนะครับต่อแถวเดินเท้าเป็นหางยาวเลยนะครับมาจากฝั่งเมียนมาข้ามมายังฝั่งของประเทศไทยโดยเจ้าหน้าที่ด้านด่านได้ตรวจเข้มอาวุธแล้วก็สิ่งของผิดกฎหมายด้วยส่วนผู้ที่อพยพลี้ภัยเข้ามาก่อนหน้านี้ครบเจ็ดวันต่างก็มาต่อแถวยาวเพื่อขอทำ border pass ใหม่นะครับเนื่องจากการเข้ามามีอายุเจ็ดวันสิบสี่วันและสามารถหาที่พำนักได้ในสามอำเภอเท่านั้นนั่นก็คือแม่สอดพบพระแล้วก็แม่ระมาดนะครับเราได้ไปพูดคุยกับชาวเมียนมาที่กำลังพาครอบครัวอพยพหนีสงครามเข้ามาในประเทศไทยนะครับบอกว่าณเวลานี้ต้องหอบเสื้อหอบผ้าอพยพออกมารอดูสถานการณ์ก่อนเพราะกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยครับ
ไม่รู้เหมือนกันข้างในค่ะเราอยู่ข้างนอกอะค่ะค่ะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋ออยู่ข้างนอก อืมก็มารับรับพี่น้องกันไป
ค่ะ
เรามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่า
<laughs> ก็เขาพูดมาว่าเขากลัวกันเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขากลัวเรื่องอะไรอะค่ะแค่นี้เองอะค่ะ
หมายถึงกลัว อืม เขาเขาเรียกว่าอะไรครับยึด เมียวดีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรเงี้ยเราในความส่วนตัวเราคิดว่ายังไงบ้าง
ตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
ไม่สามารถออกความคิดเห็นได้
คิดว่าค่ะเขาความเห็นได้
แล้วก็เรื่องของการเมืองอะไรเงี้ยการเราเราก็ไม่อยากจะพูดใช่ป่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะค่ะไม่อยากจะพูด
เพราะว่า
<laughs> กลัวค่ะ
กลัวเหมือนกันเนาะเราก็เอาตัวรอดของเราก่อน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
เราไม่รู้อย่างเดียว
อ่า แต่ว่าสิ่งที่เป็นห่วงก็คือห่วงชีวิตของญาติพี่น้อง
ค่ะห่วงชีวิตของญาติพี่น้องเองค่ะ
นอกจากชาวเมียนมาที่อพยพออกมาแล้วนะครับยังมีคนไทยอีกเป็นจำนวนมากนะครับที่เดินทางไปทำงานที่คาสิโนฝั่งเมียนมาแห่อพยพกันออกมาเช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับยืนยันว่าจะไม่กลับเข้าไปแล้วเพราะสถานการณ์ที่นั่นน่ากลัวมากครับ
ก็น่ากลัวครับเสียงระเบิดดังอยู่ครับ
หรอครับ
ครับ
อ๋อแต่ว่าเราก็คือยังมีคนอยู่ข้างในอยู่ไหมครับ
ใช่ครับมีมีเยอะครับ
อะไรที่เป็นสาเหตุทำให้เราตัดสินใจออกมา
ก็เสียงระเบิดด้วยอะไรครับ
คือคนในประเทศเขาก็คือยังออกมาเราก็เลยต้องออกใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามันสงบก็คือเราก็ กลับไปใหม่
อ่าต้องดูอีกทีครับน่าจะไม่กลับไปแล้วครับ
ทำไมถึงไม่กลับมา
ทำงานอยู่บ้านดีกว่าครับ
นักข่าวของเราคุณอิทธิพัฒน์ปิลโรจน์นะคะยังเดินทางข้ามไปสำรวจในเมืองเมียวดีของเมียนมาค่ะโดยมีชาวเมียนมาพาเข้าไปนะคะปรากฏว่าชาวเมียวดีบริเวณชายแดนแม่สอดยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติค่ะจากการสำรวจพบว่าถนนสายหลักที่ใช้ในการสัญจรโล่งกว่าทุกวันนะคะซึ่งตามปกติแล้วเมืองเมียวดีจะรถติดขณะที่บางคนอยู่ระหว่าง